ครับหลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับสถานะของสาร สสารในโลกนี้มีกี่สถานะนะครับ มีอะไรบ้างครับ
ของแข็งของเหลวแก๊ส
แต่ละสถานะมีการจัดเรียงอนุภาคต่างกันไหม มีรูปร่างปริมาตรต่างกันไหม การเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นวันนี้คุณครูมีเพลง สถานะของสารมาให้เราร้องกันนะครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันเพลงสถานะของสาร3 4
สถานะของสารมีสามสถานะ สถานะของสารมีสามสถานะ คือของแข็งของเหลวแก๊สคือของแข็งของเหลวแก๊สจำไว้มีสามสถานะมีสามสถานะ หนึ่งคือของแข็งที่รูปร่างนั้นคงที่อนุภาคเรียงชิดกันดีปริมาตรคงที่เช่นกันสองคือของเหลวที่รูปร่างเปลี่ยนแปรผันอนุภาคไม่ชิดติดกันแต่ปริมาตรนั้นก็คงที่ และสามคือแก๊สที่ฟุ้งกระจาย อนุภาคมากมายห่างไกลเต็มที ทั้งรูปร่างปริมาตรไม่มีอะไรคงที่ทั้งสามสถานะนี้จงรู้เอาไว้ สถานะของสารมีสามสถานะ สถานะของสารมีสามสถานะ คือของแข็งของเหลวแก๊สคือของแข็งของเหลวแก๊สจำไว้มีสามสถานะมีสามสถานะ
เก่งมากครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับเก่งมากเลยนะครับ